เอาน้ำมันมาไปถังน้ำมันน่ะ ไปซื้อแล้วบ่ ซื้อจักร้อย พอบ่ จะเตรียมสถานที่งานหล่อพระ สถานที่งานหล่อพระพุทธรูป ขึ้นโบสถ์ ประดิษฐานบนโบสถ์ตอนนี้เริ่มแล้วคุณพ่อคุณ คุณพ่อบ้านโนนงิ้วช่วยกันตัดหญ้า เออเติมน้ำมันเติมน้ำมัน สถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่ลานจอดรถ เป็นลานจอดรถ ตอนนี้เริ่มแล้ว เริ่มเคลียร์สถานที่ ลานจอดรถไปให้พี่น้องต้อนรับ ทั้งพระคุณเจ้าและญาติโยม ในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดธันวายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามธันวาจะเป็นวัน ปฏิบัติธรรมสมโภช ปฏิบัติธรรมสามวัน วันที่ยี่สิบสี่นั่นเป็นวันเททองหล่อพระ วันที่ยี่สิบห้าแห่ช่อฟ้า พญานาคราชรักษาสิม แล้วก็ ยกช่อฟ้ายี่สิบห้าทอดผ้าป่าเจ้าเย็นมาก็ชมหมอลำ คณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้กำลังกำลังทำการรื้อถอน แคมป์คนงาน กำลังรื้อถอนแคมป์คนงานด้วย เนื่องจากว่า ต้องทำให้สถานที่กว้างที่สุด ตามสถานที่ที่เราซื้อ แต่ก่อนที่จะสร้างแคมป์คนงานนั้นยังไม่ได้ซื้อที่ดินเพิ่มยังมีที่ดินแค่นี้ ทีนี้พอสร้างแคมป์คนงานเสร็จแล้วก็มีโครงการซื้อที่ดินขยายที่ดิน ก็เลยต้อง รื้อออก แล้วก็ช่างบางส่วนก็ เช่าห้องพักอยู่ข้างนอก นะ ตอนนี้ก็เลยต้อง ได้รื้อ แคมป์คนงานออกเพื่อที่จะ ขยายที่ให้กว้างขวางขึ้น เพื่อรองรับสายทานศรัทธาญาติโยม มาหล่อพระก็จะได้จอดรถใกล้ๆ แล้วก็เดินไปใกล้ๆในมณฑลพิธี ติดฟืนติดไฟให้สว่างไสว ก็ขอเชิญสาธุชนทุกท่านได้ รับทราบกิจการงานบุญ ของวัดโนนงิ้วในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามธันวาปฏิบัติธรรม โดยทีมงานของท่านอาจารย์พระครูพิมลญาณวิสิทธิ์ เป็น อาจารย์วิปัสสนาอาจารย์วิปัสสนา แล้วก็ในวัน ที่ยี่สิบสี่ก็เป็นวันเททองหล่อพระยี่สิบสี่ธันวาปีนี้ เททองหล่อพระพุทธรูป ประดิษฐานบนโบสถ์ หลังจากนั้น วันที่ยี่สิบสี่เททองหล่อพระวันที่ยี่สิบห้ายกช่อฟ้า ยกช่อฟ้าพญานาคราชปกปักรักษาสิมอีสาน แล้วก็ทอดผ้าป่า ตกเย็นมาก็ชมหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้คณะคุณพ่อ กำลังช่วยกันตัดหญ้า แล้วก็ขยาย ที่ ให้กว้างขวางออกขึ้น พี่น้องชาวบ้านโนนงิ้ว โดยเฉพาะอุบาสก ก็มาช่วยกัน จับช่วยกันบาย คนละไม้คนละมือช่วยกัน ก็จะไปสร้างให้ใหม่อยู่ตรงนู้น สร้างให้ใหม่ ซึ่งสร้างไว้ก็ ไม่มีใครมาอยู่ เขาคงอาจจะรื้อกองเอาไว้ช่างมาก็ค่อยให้ ช่างทำพอได้อยู่ ตอนนี้คุณพ่อก็ช่วยกัน สถานที่เราก็จะกว้างขึ้นนะเอาไว้ให้หมอลำสัก สี่ไร่เอาไว้ตั้งร้านค้าหนึ่งไร่ ฮะ
เขามาดูดออกครับ มันผม
แมนแมน
เขามาดูดออก รถตามมาครับ โอ้ยมันคือเราที่เห็น
โอ้ย
มันเสียดาย
ไปขุดเอาอย่าง ตัดไปหอดพุ่นเลยเด้อ พูน ต้นบักเขียบักคาดเนี่ยเอาเตาออกให้มันเลย คอน้ำเลยนี่ พุ่นโตโตพุ่นกับแม่นป้าบักเขียมตัดออกเลย ตัดออกเลย พี่น้องมาเอาบุญนำกัน ตอนนี้กำลัง ตัดหญ้า เพื่อที่จะปรับพื้นที่ให้กว้างขวางขึ้น อุบาสกช่วยกัน หรือทุกอย่างยกเว้นข้อควายบักดอน ข้อควายบักดอนจงไว้ แต่ว่าวันงานก็ต้องเอาออกจากคอกเดี๋ยวตกใจ มันสิตื่น ตรงนี้ก็น่าจะ เอาไว้ให้สร้างแคมป์คนงาน มีห้องน้ำ ชั่วคราว ใครต้องการอยากเข้าไปใช้ที่บ้านมาเอาได้ บริจาค บริจาคผู้ใดอยากได้มาเอาเลย นี่ห้องน้ำห้องน้ำชั่วคราว บริจาคคือให้เลยเลยนะไม่เอาคืน ห้องน้ำชั่วคราว เอาไปตั้งไว้น้ำให้น้ำหน้า ใครอยากได้เฝ้ามาเอา ใครอยากได้เฝ้ามาเอา ตอนนี้บ่แพงแต่ว่าอีกจังน้อยสิแพง นี่พี่น้อง เอามาตอนโควิด เอามาตอนโควิด ใช้ได้อยู่นะหลายห้อง ป้าบักขามเปียไปไปเน้นกิน อันนี้ต้นสำสา ต้นสำสาใบดี อันนี้จะเป็นแคมป์คนงานทำฝ้า หลังคาโบสถ์ ทำฝ้าหลังคาโบสถ์ ญาติโยมกำลังช่วยกัน ทำความสะอาด ห้องน้ำตรงนั้นก็จะเอาออก ห้องน้ำเอาออกแล้วก็แคมป์คนงานเอาออกเพื่อขยายที่ ให้กว้างขวางขึ้น ขยายที่ให้กว้างขวาง รองรับ รถได้ประมาณ ห้าร้อยคัน ก็ประชาสัมพันธ์งานบุญเด้อ ประชาสัมพันธ์งานบุญ วันที่ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จะจัดปฏิบัติธรรม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามธันวาปฏิบัติธรรม โดยคณะพระวิปัสสนาจารย์อาจารย์พระครูวิมลญาณวิสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอหนองหงส์ฝ่ายวิปัสสนา เมตตาเป็นพระวิปัสสนาจารย์พร้อมทีมงาน แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมปีนี้ ก็จะเป็นพิธีหล่อพระพุทธรูป พระพุทธอริยมงคลโสพลธรรมเมธีบุรีรัมย์พิทักษ์ ประดิษฐาน บนอุโบสถไม้ตะเคียนทอง วันที่ยี่สิบสี่มาเททองร่วมกัน เป็นพระพุทธรูปทรงราวล้านช้าง เพื่อที่จะประดิษฐานบนอุโบสถ ไม้ตะเคียนทอง แล้วก็วันที่ยี่สิบห้ามีการทอดผ้าป่า ยี่สิบห้าธันวาคม ทอดผ้าป่า แล้วก็ยกช่อฟ้าพญานาคราชรักรักษาสิม ตกตอนเย็นมาก็ชมคอนเสิร์ตหมอลำ วงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง บัตรการกุศลหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ถ้าเจ็บมากกว่านี้แสดงว่าไม่ใช่วัด สาธุท่านอาจารย์ปลัดชัชวาลญาณกิติผู้ช่วยเจ้าวาด วัด ปากโพ นิมนต์เด้อท่านตี มาเอาบุญด้วยกันมาบุญกับอาจารย์ บุญใหญ่งานบุญใหญ่การหล่อพระประธาน จึงประชาสัมพันธ์งานเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ไปดูคุณพ่อทำงานเลย